Zombie Apocalypse.
หวัดดีทุกคนก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมกับเกมการไล่ล่า dinosaur สุดแสนจะตื่นเต้นเร้าใจบนมือถือนะผม วันนี้กิจกรรมก็ยังคงมากมายอย่างเช่นเคยนะสำหรับเกมไล่ล่า dinosaur ของเรานี่นะผม วันนี้ก็แน่นอนเลยมีเปิดหีบหนีนะผม อย่าลืมไปเปิดกันแล้วกันนะผมสำหรับใครที่มีเงินน้อยนะผมเป็นอีกหนึ่งช่องทางวิถีทางที่เราจะฟาร์มเงินได้ง่ายๆนะผมเพราะว่าหีบเนี่ยมันอ่าเรียกว่าเป็นกาชาเงินนะผมดังนั้นก็จะมีอัตราสูงสุดมากมายเห็นไหมตะกี้ผมเปิดได้ต้องห้าร้อยนะผม แล้วเวลาเราหมุนเสานี่ได้กิ๊กก๊อกแล้วเกิน <laughs> พูดเลยเงินน้อยนิดแม้ได้สามสิบสองบาทเองก็อย่าลืมมาไล่ล่าเปิดกันนะผม เพราะว่าเงินสำคัญมากในเกมนี้นะผม เพราะว่าการที่เราจะ อีโว dinosaur หรือว่าเราจะพัฒนา dinosaur คืออัปเกรด dinosaur นะผมให้มีเลเวลสูงนั้นเราจำเป็นต้องใช้เงินนะผม ดังนั้นขอผมเปิดรัวๆหน่อยกันแล้วกัน โอ้โห หีบเยอะละกันแทนอุ้ย สองพันห้าร้อย นี่แหละที่รอเคยนะผม โอ้โหเจ๋วแจ่มสุดๆอ่ะตอนนี้ในแผนที่ของผมนั้นก็มี dinosaur โผล่ขึ้นมามากมายเลยนะผม โดยเฉพาะที่เสาเขียวนะผมที่เสาเขียวตอนนี้ก็อ่ามีกิจกรรมก็เป็นยังเป็นโคมไฟของฮาโลวีนอยู่นะผมเป็นสัปดาห์ของฮาโลวีนนะซึ่งตัวที่มากับมันในวันนี้นะผมนั่นคือเจ้า Scorpirex Gen สองนะผมเอาซะหน่อยก็แล้วกันทุกคน <laughs> ไม่ได้เลยจริงๆขอจับนะนิดนึงแล้วกันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเอาไปทำไฮบริดได้อ่าแสนอ่าแข็งแกร่งอีกตัวหนึ่งเลยนะผมเพราะว่าสามารถเอาไปอ่าไฮบริดเป็นอ่า Gen สามใช่ไหมสำหรับเจ้าตัวนี้นะผมเอ่อยิงไม่โดน <laughs> ยิงไม่โดนเลยเอ้ยชิบหาย <laughs> อะไรวะเนี่ยแม่งเอาไว้ที่หางเงี้ยโอ้โหบ้าบอจริงๆได้แค่หกสิบสามเท่านั้นนะผมก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผสมไม่ยากนะผมตัวผมเองก็มีเลเวลสิบห้าแล้วนะสำหรับเจ้า Scorpirex Gen สองนะผมแล้วก็ยังมีตัวที่อ่าไม่ค่อยมานะผมแล้วก็หายากพอสมควรอยู่เหมือนกันนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะผมอ่า Dakota Raptor นะผมนี่หรือ raptor ดำของเรานั่นเองนะผมจับสักทีหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> ไหนๆมึงก็มาในเสาเขียวแล้วเป็นอีกตัวหนึ่งที่หายากพอสมควรเลยนะผมเพราะว่ามันไม่ค่อยจะมานะมาน้อยแล้วก็ส่วนมากถ้ามันมามันจะมากลางคืนด้วยไอ้ตัวเนี้ย <laughs> เออมันแบบว่าอ้างอิงช่วงเวลาหากินมาก็มีสิทธิ์นะผมตัวผมเองก็ยิงโอ้โหแม่นเหลือเกินให้มันได้อย่างนี้ดิโอ้โหเขาอุตส่าห์มาให้ยิงโจ้งๆมึงก็ยังยิงได้แค่นี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะผมแจ๋วแจมแจมก็ได้เพิ่มขึ้นมานะผมแล้วก็ยังมีอ่าเจ้ารู้สึกว่าจะเป็นกบน้อยป่ะกบน้อยป่ะอ่าผมเห็นกบน้อยอยู่ตรงนี้อ่าชื่ออะไรอ่ะเบล ซี ยู โฟร์นะผมเนี่ยอย่าลืมไปจับกันก็แล้วกันนะผมอ่าชื่อเรียกยากเหลือเกิน <laughs> อ่าแล้วก็ยังมีอีกอ่าตัวไหนอีกผมก็ไม่มั่นใจนะตัวไหนอีกหรือเปล่าอ่ะไปดูตรงนี้กันดีฝ่าเพื่อจะได้เคลียร์ไปเลยว่ามีตัวไหนบ้าง <laughs> อ่าวันนี้อ่ะก็จะมีอ่าไททันโนโบอาด้วยนะผมทั้งหมดสี่ตัวนะผมโอเค แค่นี้แหละ <laughs> แล้วก็มีตัวที่ไม่ได้มาอ่าในเสาด้วยนะผมแต่ผมจะจับซะหน่อยก็แล้วกันอย่างเช่นตัวนี้นะผมเคนโทซอรัสนะผมเรียกว่าหนามโคตรแหลมเลยทีเดียวเอาสักนิดนึงก็แล้วกันนะทุกคน วันนี้ที่บ้านผมก็ท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมดเลยนะผมก็เลยทำให้อ่าสัญญาณเน็ตอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมแต่ตัวนี้ต้องเป็นของกูอย่างแน่นอน <laughs> กูไม่ยอมได้ได้ได้กูจะยิงมึงให้พรุนเลยทีเดียวก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไปไฮบริดได้ก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะผมแข็งแกร่งทุกตัวแหละเพราะกูอวยหมด <laughs> แวนได้ร้อยหกสิบแจ๋วแจ่มสุดๆก็ผ่านไปอีกตัวหนึ่งอย่างดีนะผมเฮ้ยขอจับตัวนี้ด้วยดิไหนๆก็หนามแหลมเต็มไปหมดอ่าจูเตียงโกซอรัสนะผมมาเอากันสักนิดหนึ่ง <laughs> จับยับมาวันนี้มายิงก็ให้นี่นะแล้วก็นี่นะยิงก็ให้โอ้ยตัวนี้ช้าไปตัวนั้น <laughs> เออเคนโทแม่งเร็วกว่าเยอะเลยเอ้ยก็ยังยิงแบบ โดนมั่งไม่โดนมั่งนะผมนี่นะโอเค ก็ได้อีกแล้วนะผมเป็นร้อยหกสิบแปดนะ เอาไว้ไปไฮบริดเพื่อที่จะจัดการพวกตัวฟาร์มไวสูงนะผมเพราะพวกนี้จะมีอ่า skill แบบว่าอ่าสร้างโล่สร้างอะไรนะผมนี่แล้วไอ้พวกตัวฟาร์มเร็วสูงอะมันตีไม่ทะลุโล่นะอ่ะวันนี้แน่นอนเลยที่ผมกลับเข้ามานะก็แน่เลยว่าผมจะต้องรีวิว dinosaur นะผมอ่ะผมรีวิวตัวใหม่เลยก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆนะผมผมจะรีวิวเป็นเจ้าตัวนี้ก็แล้วกันนะผมอ่า LEUCISTIC นะผม baryonyx นะผมอ่า LEUCISTIC baryonyx <laughs> อ่าถูกแล้วนั่นแหละเรียกประมาณนั้นแหละตอนนี้ผมมีเลเวลเก้านะซึ่งต่อไปมันจะกลายเป็นเลเวลสิบนะผมนี่อ่ะผมเรียกมันง่ายๆเลยละกันสีเผือกนะผมเพราะว่าอ่าชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นสีเผือกนะผม baryonyx ตัวนี้แล้วก็อ่าไม่มีลูกตานะผมใช้การจับความร้อนเอานะผมนี่เรียกว่าสุดจัดเลยก็อ่าเป็นหนึ่งในอ่าซีรีส์อ่าซีรีส์อะไรอะภาพยนตร์แคมป์เคนเดเชียสอะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> เออประมาณนั้นแหละอ่าไม่ใช่เป็นตัวในเกมโดยตรงนะเป็นตัวที่มาจากซีรีส์นะผมก็ตอนนี้ผมมีเลเวลสิบนะมีเลือดอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ นะผมพลังโจมตีหกร้อยสิบแปดนะผมความไวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็เร็วเหมือนกันนะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็อ่า critical นะผมชาร์จนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วก็ critical damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตัวมันก็เป็นตัวใหม่นะที่เข้ามาในอ่าเดือนก่อนนะผม <laughs> ต้องเรียกว่าเดือนก่อนเพราะว่าตัวล่าสุดที่เข้ามานี่ก็คืออ่า แอโร่ไททันนะอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะผมอ่ะดู skill กันก่อน skill แรกของมันนี่ก็เป็นการอ่าล้างสถานะนะผมแล้วก็ทำลาย shield นะผมทำลายโล่แล้วก็ nerf นะผมฝ่ายตรงข้ามแล้วก็โจมตีหกร้อยสิบแปดนะผมทะลุ armor นะผมอ่ะท่าสองนะผมก็เป็นท่าแบบว่าอ่า buff ตัวเองนะผมก็เพิ่ม critical สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผมสี่ turn เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn นะผมแล้วก็ dodge ด้วยมี dodge ด้วย เออให้มันได้อย่างนี้ดิสอง turn นะผมอ่ะท่าต่อไปนะก็เป็นอ่ะกัดทะลุ shield นะผมแล้วก็อ่ากัดดูดเลือดนะอ่าสร้าง damage อ่าก็จะดูดเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่สร้างนะผมเป็นเวลาสี่ turn นะผมแล้วก็อ่าติดสถานะเลือดไหลนะผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากการที่มันกัดคนอื่นนะผมจาก max เอช พี นะอ่ามันก็จะกันมึนนะผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ stun นะผมแล้วก็กันเลือดออก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะกระดูกไม่แตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมเราจะเจอมันได้ที่อ่า arena เก้านะผม Lockwood นะผมเท่านั้นนะผมนี่แต่ว่ากูก็จับมึงมาได้เลย <laughs> อ่ะมีร่างไฮบริดหนึ่งร่างนะผมอ่ะไปดูซิว่าไฮบริดกับใครนะผมก็ไฮบริดกับเดโนทัสนะผมนี่เดโนทัสหน้าตาเป็นอย่างนี้นะผมก็เป็นกินพืชไปผสมมากินเนื้อมีลูกตาไหมดูดิอ่าไม่มั่นใจเท่าไหร่นะแต่เป็นร่องๆอยู่ไม่น่าจะมีนะ <laughs> คิดเอาไว้นะผมเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์หลักเลยอ่ะตอนนี้ก็มีร่างไฮบริดอยู่ร่างเดียวนะผมอ่าอะไรอ่ะชื่อบาโยทัสนะอ่านั่นแหละน่าจะชื่อนี้แหละ <laughs> บาโยทัสนะผมอ่ะมาวันนี้เราก็แน่นอนเลยจะต้องฝากฝีมือแล้วก็การต่อสู้อันดุเดือดให้เป็นตำนานนะผม <laughs> เรียกว่าตำนานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะผมเดี๋ยวผมจะหากระป๋องที่อ่าไม่แข็งแกร่งมากเท่าไหร่นะผมเพราะว่าตัวผมมีเลเวลน้อยไง <laughs> เลเวลก็ต้อยติดเลเวลสิบเท่านั้นนะผมแต่ว่าสู้ได้อะโถเอ้ยเราเจอแต่พวกกินพืชสายแบบนี้เราจะต้องแบบว่าทะลวงตับแตกอะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาเจ้าหมาไปแล้วกันแล้วเอาตัวนี้ไปนะผมแล้วก็เอาเอ่อเลือกไปมั่วๆเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> เออแล้วก็เอาพวกแบบกัดทำลายล้างไงคิดมันมีแค่นี้แหละเฮ้ยเอาเคไปก็ดีนะเอานี่ไปดีฝ่าอ่ามาลุยกันดีฝ่านะผมเอาแล้วในสุดก็เข้ามาแล้วนะผมรอสัญญาณเน็ตอยู่ประมาณสามชั่วโมง <laughs> กว่าจะเข้ามาได้บ้าชิบหายเลยจริงๆเอาลงไปตัวแรกเลยนะผมเพราะผมคิดว่าน่าจะเคี้ยวได้หมดนะเนี่ยโอ้โหรูปร่างหน้าตามันก็เท่เหมือนกันนะเป็น baryonyx ที่ตัวสีเผือกนะผมมาโอ้โหช้าเหลือเกินเน็ตบ้านกู <laughs> วันนี้อ้าวต้องรออีกอะมาเริ่มด้วยท่าแรกไปก่อนเลยเราก็อากาศดูดเลือดดิครับไม่สนใดๆทั้งนั้นงับก็ให้โอเคผมไม่เพิ่มพลังลมปราณอะไรทั้งนั้นเรียกว่ากัดให้เลือดมันออกให้มันตายไป <laughs> โอ้ยมีโล่ด้วยโอ้โหไม่ธรรมดามุงก็ให้นะผมโอเคไม่สนใจใดๆทั้งนั้นมึงจะมีโล่ไม่มีโล่เดี๋ยวกูจะทะลวงมึงเดี๋ยวนี้มันรักษาตัวได้ว่ะแต่ว่าเราฮิวเลือดแล้วนะ <laughs> เอ้ยเอ้ยรักษาแล้วรักษาอีกบ้าว่ะเลือดเต็มไปแล้วว่ะชิบหายแล้วตะโกนใส่เราอีกโอ้ยหกร้อยเลยเหรอบ้าที่สุดมึงตายงับก็ให้ไม่นะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วแทนที่จะตายมันเลยไม่ตายเลย <laughs> บ้าจริงๆหิวเลือดขึ้นมาอีกนะผมไม่สนงับอีกทีหนึ่งทีเนี้ยดั้งมึงหักแน่ไม่ตายเหลือสี่อีก <laughs> อะไรจะขนาดนั้นติดเลือดเอาเด้ มันรักษาตัวเองได้ว่ะชิบหายจะจัดเลยล้างสถานะเราหูแล้วเหลือสี่ร้อยแล้วว่ะโอ้โหเอ้ยให้มันได้อย่างเงี้ยโอ้โหดีนะเลือดยังเพิ่มอยู่สองร้อยนะผมโอเค ก็ตายซะเถอะยังไงก็ไม่รอดอยู่เดะนี่น่ะงับก็ให้ เอื้อไปซะเถอะ เอสมอนโตไม่ใช่ป่ะมันใช่เอสมอนโตป่ะตัวตะกี้ <laughs> เออช่างมันจะชื่ออะไรก็ช่างมันแต่กูงับดังมันให้หักอย่างเดียวไม่สนใดๆทั้งนั้นเฮ้ยเราต้องเพิ่ม damage หน่อยไหมดูซิเฮ้ยมันต้องสร้างโล่ยังไงเราเจ็บไม่เยอะนี่ไม่ได้อุ้ยฝามืดมัวมนอุ้ยแม่งท่าเท่มาก แลมแมวโอ้โหเรียกเหมือนเปิดจิตสัมผัสเพราะว่าตาไม่มีไงลูกตาไม่มีเอือ เออให้มันได้อย่างงี้ดิโดนกระซวกไปทีหนึ่งแต่ว่าเลือดเพิ่มอยู่ทีเนี้ยมึงตายแน่ <laughs> มึงใช้ท่าหิวเลือดไปหมดแล้วสองท่าทีนี้แหละกูจะงับมึงให้คอขาดไปเลยเอื้อพันสามแจ๋วแจมติดเลือดทีนี้แหละตายแน่ <laughs> ไม่รอดอย่างแน่นอนเตรียมนอนหงายได้เลยเอื้อชนะแล้วนะผมโดยที่มีตัวสัญญาณเน็ตมากันอยู่งั้น <laughs> ชนะแล้วไฟ จำโอ้โหท่าโคตรเท่ เรียกว่าตะโกนฟ้ามืดมัวดินเลยทีเดียว <laughs> เออเปิดกระแสจิตสัมผัสอะโอ้โหเจ้าจำสุดๆอะไรมาท่ามันจะเท่ขนาดนี้อ่าตัวใหม่ๆนี้รู้สึกว่าท่ามันจะเท่เหลือเกินนะผมเอากระป๋องนี้ดีฝ่าอ่าคลิกอีเวนต์อันนี้เฮ้ยอันนี้กัดแหลกเลยอะโอ้โหแม่งต้องดวลกันหน่อยแล้วว่าเลเวลเก้ากับเลเวลสิบได้สู้ได้ดิเชื่อเลยมันต้องสู้ได้อยู่แล้วเราอะอืมอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอ <laughs> อยู่ไกลเหลือเกินอ่ะเจอแล้วนะผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งแล้วก็เจ้าตัวนี้นะผมแล้วก็อ่าหมาชิบะไปตัวหนึ่งนี่ผมมาลุย <laughs> สู้ได้อยู่แล้วกลับมาที่เดิมดังสวนสาธารณะที่เก่านะผมโอเคแม่งสู้กันจนเลือดนองไปหมดแล้ว <laughs> เอ่อตัวแรกมันอันตรายนะแต่ว่าเออสู้ได้ดิเชื่อเลยไม่สนใดๆทั้งนั้นอ่ะงับหน้าแหกหมดนะ <laughs> อุ้ยมันเอาตัวนี้ออกมานะผมอ่าฟุกุอิอ่าโซรัสนะผมมันจะไอ้นั่นไหมเราเพิ่มก่อนเพิ่มไม่ได้ท่ามันเท่เหลือเกินกูต้องใช้ซะหน่อย <laughs> นี่ เอาเต้เปิดโซน่าขึ้นโซน่าใช่อ่ะไม่ใช่อันนี้เขาเรียกว่าการใช้จิตสัมผัสยังไงล่ะอุ้ยอุ้ยแต่มันมีเพิ่ม dot ขึ้นมาไงเรามันก็เลยแบบว่าเจ็บน้อยหน่อยนะงับเข้าให้ลืมไปเลยเนี่ยว่าเรามี dot ด้วย <laughs> เออเราก็ไปใช้ท่าอื่นอยู่ได้โอเคดูดิมันจะหิวเลือดไหมถ้ามันหิวเลือดมันล้างว่ะมันล้างไหมมันล้างเลือดออกไหมโอ้โหมันมีแต่ล้างเลือดออกได้ว่ะ <laughs> เออให้ไม่ได้อย่างนี้ดิแต่ว่าไม่เป็นไรเราดูดเลือดมันไปแล้วนะผมเฮ้ยมันเร็วกว่าเราแล้วว่ะบ้าบอที่สุดเลยจริงๆแต่ว่าเลือดเราเต็มแล้วนะผม <laughs> ขอกัดหน่อยละกันแต่ว่าโดนมันมงก่อนนะผมเจ็บจุกเลยทีเดียว ไม่กลัวงับก็ให้นี่นะ เก้าร้อยเป็นยังไงล่ะโอ้โหมันก็โกรธใจจริงเลย <laughs> ไม่รู้จะโกรธไปไหนแต่กูรู้แล้วท่านี้มีดอทลืมไป <laughs> ไอ้ท่าแรกของเราเอ้ยหิวเลือดไม่ได้ต้องดอทก่อนไม่งั้นเราเจ็บหนักแน่โอ้โห <laughs> มาเลย อื้อหือมันไม่น่าหลบได้นะลูกกระต่ายก็ไม่มีเอ้าเฮ้ยล้าง dodge กูแล้วอ่ะชิบหายแล้วเออเจ็ดร้อย บ้าที่สุดแกบังอาจมาล้าง dodge ของฉันได้ยังไงแต่ฉันไม่กลัวแกอยู่แล้วงับดังก็ให้ตายเรียบร้อยพอเพิ่ม damage จัดจัดเพิ่ม critical ไม่รู้เพิ่มแล้วเพิ่มอีกมาออกมาไอตัวใหญ่ <laughs> ทาโบซอรัสนะผมแม่งโหดจัดตัวนี้ มาแต่ไม่กลัวอยู่แล้ว แต่ว่ามันกัดไม่ทะลุ dodge อยู่แล้วเอ้า dodge ไม่มีชิบหายแล้ว <laughs> แต่เรางับก่อนความได้เปรียบมันมีไว้นี่นะเก้าร้อยงับเขาให้ตายไหมกูโอ้โหพันหนึ่งโอ้โหสุดจัดเลยจริงอืมถ้าเรางับมันมันถึงพันไหม อ้าวเราหิวเลือดขึ้นมานะผมงับถึงไหมไม่ถึงนะผมดังนั้นไม่ได้แล้วกูต้อง dodge ก่อน <laughs> ต้อง dodge ทวงเวลาไว้ก่อนอ่าเอาแน่ทีเนี้ยถึงแน่ <laughs> พอฉันเพิ่ม critical damage แล้วทีนี้แหละได้เวลาที่แกจะต้องตายแล้วสินะ <laughs> ตายซะเถอะไอ้ทาโบ งับดังโอ้โหงับตรงๆพันเจ็ดเรียบร้อย อะไรจะเก่งขนาดนี้ เจ๋วแจ่ม ชนะไปอีกครั้งหนึ่งแล้วนะผมสุดยอดแต่ มาเปิดกระป๋องกันเออซึมอุ้ยได้สองพันแน่โอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้วันนี้ได้จัดจัดอ่ะโอ้โห ทำไมไม่ได้ทาโบเออไม่มี <laughs> ไม่มีก็ไม่เป็นไรทาโบเป็นการระดับแรกนะผมก็เป็นการ์ด common นะอ่าเราเห็นกระป๋องทองไว้แบบตรงนี้นะผมดูที่เราจะสู้กระป๋องทองไหวไหม เอ้ยก็พอได้อยู่นะ <laughs> พอได้อยู่โอเคมาแต่ว่าเราต้องไม่เอามันไว้ตัวแรกแล้วนะถ้าไว้ตัวแรกนี่เดี๋ยวเราเสี่ยวเปลี่ยวเปล่าอ่าตัวนี้มองไม่ทะลุ dodge โอ้ยตัวนี้มี dodge อ่าตัวนี้เออมาแด้มาดวลกันหน่อยเอาแด้ <laughs> อ่าพอไหวอยู่นะผมเลเวลก็ไม่ได้เยอะมากเอามันไปตัวแรกนะผมแล้วก็อ่าพวกนี้มันมีแต่ dodge ว่ะ dodge ไอ้ตัวนี้มันไม่น่าจะ dodge ได้เลยนะหุ้มเกราะเต็มตัวเลยนะอ่ามี dodge ใช่ไหมเดี๋ยวเราเอ่อตัวนี้ ไหวไหมไม่ไหวนะผมตัวนี้โนโดเป็นไงอุ้ยโนโดก็พอได้อยู่โอเคแล้วก็อืมความไวใช่ไหม ตัวนี้เราก็น่าจะไวสุดๆเลยนะเอาตัวไวลงไปก่อน <laughs> แล้วก็อ่าเราต้องมีต้องมีโล่เกาะว่ะถ้าไม่มีโล่เกาะนี่ เสี่ยวพ่ายแพ้ยังไงไม่รู้อ่ะมาอย่างเงี้ยพอไหวเลเวลสิบหมดเลยมาให้มันได้เปรียบตัวหนึ่งด้วยเลเวลสิบเอ็ด <laughs> มาเจอกันหน่อยอยากจะรู้เหมือนกันว่าใครจะเป็นเช่นไรจะแพ้จะชนะไหม ก็ที่เดิมอีกเช่นเคยอ่ะ <laughs> แต่ว่าผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมใบไม้มันปลิวเหลือเกิน ฮะทำไมมันปลิวอะไรขนาดนี้มาโอวีแรปเตอร์ลงไปก่อนนะผม <laughs> สีโคตรสวยเลยทีเดียว <laughs> มา ทับเปจาร่ามาเจอกันหน่อยเออเรากัดท่านี้ dodge ไหม ท่านี้ก็อ่า dodge นะผมแต่ว่าไม่เอาดีกว่าเอาท่านี้นี่กูนึกแล้วแหละว่ามึงจะต้องลด damage กู <laughs> กูรู้แล้วแต่ว่ามึงลด damage กูไม่ได้กูเอาตัวนี้มาจัดการมึงโดยเฉพาะนี่นะเอาเด้ <laughs> เอ้ยสองทียังไงแล้วแจ๋วไหมล่ะแล้วก็ตายไปซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> ลดนี่ลด damage ที่แท้จริงเขาต้องลดอย่างงี้นี่นะเรียบร้อยไปแล้วอ๋อเฮ้ยยกเดียวชนะเลย <laughs> โอ้ยยังไม่ได้โชว์เลยเอ้ยชนะทางถีบทีเดียวอ่าชนะแบบงงๆนะผมเรียกว่าอ่า defense เดียวนะผม <laughs> กูถีบทีเดียวชนะเลยเลยเนี่ยโอเคอือหืออ่ะก็ถือว่าผ่านไปด้วยดีก็แล้วกันนะสำหรับการรีวิวเจ้าตัวนี้นะผมอ่าสีเผือกของผมนั่นเองนะผมเพราะว่าชื่อเรียกยากเหลือเกิน <laughs> เออเป็น baryonyx อ่าสีเผือกนะผมอ่า LEUCISTIC BARYONYX นะผมก็ยังไงถ้าใครมีก็อ่าแสดงความยินดีด้วยนะผมนั่นแหละคืนคุณนะมีตัวใหม่แล้วแหละ <laughs> แล้วคิดว่าอนาคตน่ะมันอาจจะไฮบริดได้ไปอีกนะผมเพราะว่านี่ก็เป็นหนึ่งในตัวอ่าซีรีส์อ่าภาพยนตร์หรือแอนิเมชันเนี่ยอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยแหละไม่ใช่อ่าตัวหลักในเกมนี้เท่าไหร่นะผม <laughs> ไม่ใช่ตัวหลักในเกมนี้ก็คือว่าเขาไม่ได้สร้างมาเพื่อเกมนี้นะทีตั้งแต่ทีแรกนะผมก็เอามาบวกกันในเกมนี้นะก็คิดว่าน่าจะขึ้นเป็นตัวหลักอ่ะอ่าตัวในการต่อสู้หลักอ่ะในอนาคตนะผมอ่ะยังไงก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่าเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวแล้วถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยครับผมฝากกดแชร์กดไลค์แล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามไปจริงๆแล้ว See you again ทุกคนนะผมแฟนด่ายิงเล่นเยอะ <laughs> ไปแล้วไฟ